วทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการ
แวะผ่านไปผ่านมาตรงนี้เขาก็มองมองเอ๊ะเราทำอะไรกันที่นี่
ครับ
อือฮึ
คนขับรถผ่านไปมองมองรถเรา
อืม
เพราะว่า
กล้องก็เยอะ
อืม
คนก็รุม เห็นเขาบอกว่ามาของลูกได้หนึ่ง ยืนโบกไม้โบกมือนะคะชูนิ้วให้ด้วย
ชูสองนิ้วนะครับ ชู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 
<laughs>
หรือจะชู I love you มาก็ได้
สู้ๆอ่ะ เอฟซีก็จะมาดูนะคะตรงนี้ก็เป็นสะพาน
สวัสดีครับ
อืม
เข้ามาแล้วก็พิมพ์มาบอกกันด้วยภาพเสียงเป็นยังไงเนาะ
เราก็อยู่ข้างๆสะพาน ให้อาจารย์โชคได้ทำพิธี
ภาพเสียงเป็นยังไงเสียง
ขอก็จะได้ตัวเลข วันนี้นะคะก็เหมาอาจารย์โชค ทุกที่ต้องมีอาจารย์โชคเขาบอกว่าอาจารย์โชคเกาะกระแสติดกระแส นะ
อาจารย์โชคหนุ่มไทยแรงไทยแรง
ถ้ามีอาจารย์โชคก็ต้องมีคนนี้
นี่ครับ
คนนี้
ผู้จัดการ
อาจารย์โอ้
ผู้จัดการ
แล้วก็มีปากกากับกระดาษ อืม
จอมปลวกหิน
จอมปลวกหิน
ไปไหนไปด้วยนะคะคุณสุรินทร์ทีวีพนักงานขับรถ
ครับขับรถให้ตลอดทางครับ
ครับ กำลังจะเคอร์ลินโอ้จะเคิร์มหลับแล้ว เคลิน
<laughs>
อันนี้คุยเพลินไปหน่อยนะเอฟซี
นี่ครับเออ
เพราะว่าตอนนี้ง่วงเหงาเหานอน
วนมาทั้งวันเลยครับ
นั่งรถมาไกล
อ่ะ
ดู
ค่ะขอบคุณที่
เฮ้ย
เดือดเลย
เป็นกำลังใจให้
อะไรอาจารย์
อะไรเอ่ย
เดือด
เดือดเดี๋ยวเห็นเขากินแล้วนะ
น้ำเดือด
น้ำเดือด
กินน้ำ
น้ำมันเดือดแล้ว
อืม
น้ำแดงถวายเนาะน้ำแดงถวาย
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวจุดธูปขอตัวเลขแล้วเนาะ
อืม
เอากระดาษมาเลย
ตรงนี้ก็
เตรียมกระดาษเลย
เอากระดาษมาเลย
เห็นแล้วใช่ไหมอาจารย์
เดี๋ยวจะเทแล้วปั๊บจะได้เลขเลย
โอ้เทเหล้าให้กินเสร็จเทน้ำให้กินเสร็จจะ
อืม มีคนกบ อ่าอาจารย์โชค
ได้โชคเลยใช่ไหม
ใช่
บอกว่ามี
อ๋อ ไหนดูสิ
คนแก่เหมือนฤาษีเลยค่ะกวัก
อืม
ครับอาจารย์
มือเรียกนะคะเนาะให้จอดรถเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
ตะโกนบอกเลยเดี๋ยวจะได้จดเนาะ
เออตะโกน
เตรียมเตรียมเตรียมจดเลย
เตรียมแล้วนี่
ว่าเพิ่นอยากกินของเนาะค่ะเนาะ
แล้วนะเอฟซี แชร์เลยค่ะเรียน
เตรียม
เตรียมกระดาษ
อาจารย์โชคจะทำ
เตรียมกระดาษ
ปากกาดินสอนะครับ
พิธี อ่าสื่อสัมผัสนะคะสื่อสัมผัสแล้วก็ขอ
เตรียมแคปหน้าจอเลยเนาะ
สดๆจากกลางทุ่งนาครับ
โชค
เตรียมแคปหน้าจอ
ขอโชคจากอ่าจอมปลวกหินนะคะจอมปลวกหิน
ไว้ แล้วเตรียมแชร์ เตรียมกดไลค์
อะไรก็แชร์
เห็นแล้วก็แชร์
สิ่งที่สำคัญนะครับ อย่าลืม
อาจารย์ตรวจ
กด
นะโมตัส
ครับ
ติดตามเรา
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีพระแม่คงคาดวงวิญญาณสัมภเวสี จงมาสิงสถิตอยู่ในจอมปลวกนี้ขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่แห่งนี้ขออัญเชิญมากินของเซ่นไหว้ ขออัญเชิญขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสีดวงวิญญาณเล่ร่อนดวงวิญญาณผูกคอตาย ดวงวิญญาณตายโหงวิญวิญญาณตายหาขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณมากินของเซ่นไหว้วันนี้ลูกมาดีมาขอโชคขอลาภให้ เอฟ ซี มากินขนมปังเด้อนี่ มากินเหล้านี่เหล้าขาวเด้อนี่
อืม
ขออัญเชิญดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสีทั้งหลาย
อืม
มากินเหล้าเด้อนี่มากินขนมมากินหมากพลูเด้อมากินน้ำแดงเด้อกินอิ่มแล้วให้มา กระซิบบอกเลขเด้อนี่กินให้เมาเด้อ มาเด้อ สักขีกาเมจรูเปขิลิสิขรตเตจันตลิเควิมาเนติเประเตจกาเมตะลุวนาคาหาเนเคหาวตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลตลวิสเมยะคณปนาคาติตันตาสนิเกยังมุนีวลวะจนังสาธุเมสุนันตุ ธัมมสวนาคารโรอายมทันตาธัมมสวนาคารโรอายมทันตาธัมมสวนาคารโรอายมทันตา ออมคุรุเทวานมามิหังโรจริยังประสิทธิเมออมคุรุเทวานมามิหังโรจริยังประสิทธิเมออมคุรุเทวานมามิหังโรจริยังประสิทธิเมลือลือลือข้าพเจ้าขอราตนาปุรุสีตาไฟปุรุสีนาโรปุรุสีเพชรโลกันปุรุสีตาวัวปุรุสีพรหมิตปุรุสีปรายโกฏปุรุสีทัศนมงคลปุรุสีโคบทปุรุสีชีวกปูเจ้าสมิงปลายปุรุสีเดินดงปุรุสีทศมณีปุรุสีทั้งร้อยแปดตน หนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์เอ้าพิมพ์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 
หนึ่งหนึ่งศูนย์ได้ยิน
หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ
หนึ่ง
เนาะได้ยินก็
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งศูนย์
พิมพ์มา
ศูนย์ค่ะจอมปลวก
มาบอกเลยเนาะตัวนี้
หกหก
กลายเป็นหินค่ะหกหก
หกหก
หนึ่งหนึ่งศูนย์กับหกหกเด้อค่ะ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็หกหก
หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็หกหกนะคะ
นี่ครับหนึ่งศูนย์แล้วก็หกหกครับ
จอมปลวกหินเนาะ
เป็นปกหินครับ
จอมปลวกกลายเป็นหินเด้อค่ะอาจารย์โชคซื้อสัมผัส
หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็หกหก
หกหก
นะคะเนาะ
หนึ่งแดงจอไว้
หนึ่งศูนย์หกหก
หกแปดสิบหกกุมภาหกแปดหรือว่าเราจะไปเที่ยวเพื่อนบ้านพรุ่งนี้พรุ่งนี้อาจารย์ก็ไม่ได้ขอเลข
หนึ่ง หนึ่งศูนย์
เพราะว่าจะบอก
แล้วก็หกหกไหนผมดูหน่อยครับ
สี่หก
โอ้ อ่ะ นี่เนาะ
หนึ่งหนึ่ง
มา
เขามา
ศูนย์แล้วก็
เด้อดวง
กินแล้ว
หกหกนะคะ
วิญญาณสัมภเวสีดวงวิญญาณเล่ร่อนดวงวิญญาณผูกคอตายดวงวิญญาณที่อยู่ใต้ดินดวงวิญญาณที่อยู่บนอากาศ
หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็หกหก
มากินของเซ่นไหว้เด้อกินอิ่มแล้วให้ เอฟ ซี ถูกหวยเด้อเลขที่บอกมา
ช่องคุณมี
อืม
อืม อาจารย์ชี้แล้ว
กินแล้ว
เอามาดื่มน้ำ
แม่อาจารย์
น้ำแดง น้ำแดงเดือดไม่หยุดเลยนี่นานแล้วนี่
เขากิน
กินยังไม่อิ่ม
หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็หกหกเนาะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์
หก
กับหกหก
จอมปลวกไก่เป็นหินนะคะจอมปลวกไก่เป็นหิน
สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อาจารย์โชคบอกว่ามีคนแก่เรียกนะคะนี่ก็
จอมปลวกหิน เห็นแล้วก็สิบห้าตัว
กวักเอิ้นนะคะเนาะ
กดไลค์กดแชร์เลยเด้อ
ข้างทางนะคะ
ให้มาขอโชคขอลาภนำเพิ่นนะคะคนแก่เหมือนปู่ฤาษีนะคะ
ก็บอกว่า บอกให้จอดก่อนคนสุรินทร์ทีวี ลงรถนะคะอาจารย์โชคมาขอเลขเด็ดที่นี่จอมปลวกคล้ายกับหินมาถึงสัมผัสเลยนะคะ
นี่ค่ะ
เอฟ ซี บอกว่าเหมือนว่า มีสิ่งนั่งอยู่เหมือนคนแก่นั่งอยู่ติดตามอาจารย์โชคขอเลขเด็ด
นี่ค่ะของเซ่นไหว้นะคะเนาะ
หนึ่ง
ของเซ่นไหว้
ศูนย์ หกหก จอมปลวกหินสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย
หนึ่งหนึ่งศูนย์กับหกหกเด้อค่ะหนึ่งหนึ่งศูนย์กับหกหก
แปดอาจารย์โชค
จุดธูปเทียนเรียบร้อย
เป็นแนวทางนะคะเป็นแนวทาง
นะคะ ก็ เลขเด็ด อาจารย์จะบอกเลขให้ เอฟ ซี
หนึ่งศูนย์กับหกหกซูมแล้วก็ซูม
หนึ่งหนึ่งศูนย์
จอมปลวก
หกหก
กับหกหกสามตัวหนึ่งหนึ่งศูนย์ สองตัวคือหกเป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงทายให้โชคให้หมานกัน
นี่เลยค่ะ เป็นตัวเลขเนาะหนึ่งหนึ่งศูนย์หกหกนะคะอาจารย์โชคตะโกนบอกเมื่อกี้นะคะเนาะ
ให้เขากินอิ่มบอกก่อนหรือเขายังไงอาจารย์
เอฟ ซีคนในฝันนะคะตอนนี้ก็
จอมปลวกกลายเป็นหินนะคะมันบอกว่าเป็นปู่ฤาษีนะคะปู่ฤาษี
กำลังเดินทางอยู่กับอาจารย์โชค ใครที่ อยาก
อาจารย์โชค
สิงสถิตอยู่ในนี้เนาะค่ะเนาะ
อาจารย์โชค
อาจารย์โชคนะคะ
อาจารย์โชคไป
ก็
ปู่ฤาษีสิงสถิตอยู่ในนี้เด้อค่ะนี่ค่ะ
วิ่งมาแล้ววิ่งมา มีวิญญาณอยู่ตรงนี้ให้เลขหนึ่งหนึ่งศูนย์กับ
ก็ดูด้วยว่า
นี่นะคะตัวเลข
วิ่งมาตั้งแต่นี้ มาเลยเช็ดเช็ดเขามานี้ มาชี้
จอมปลวกกลายเป็นหินแล้วค่ะจอมปลวกกลายเป็นหิน
มาอาจารย์โชคเขาจะวิ่งมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาพูด
ได้ข่าวว่ามีดวงวิญญาณอยู่ตรงนี้นะเขาว่าเป็นคนแก่
หนึ่งหนึ่งศูนย์กับหกหก
ใช่
งวดวันที่เป็นอะไร
เพื่อนบ้านได้รัฐบาลไทยได้เนาะ
ได้หมดทั้งสอง
ได้หมด
ได้ทั้งสองครับผม
อาจารย์โชคมาไหมมาไหมเขาบอกให้ตั้งกล้อง
อืม
อ้าว
อยู่ที่
วิ่งมาเลย
นี่มาเลย
ว่าจะกลับแล้วแต่แต่เขาเรียกกลับมาอีกมาเอาตัวเลขเนี่ยเออ
เออ
กลับมาแล้วกลับมาเอาตัวเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์หกหก อืม
อาจารย์โชควิ่งมาทำไมเนี่ย
อาจารย์โชควิ่งมา
ซื้อเอาเลย หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็หกหกมีดวงวิญญาณคนแก่อยู่ในจอมปลวก
อืม
ตรงนี้แรง เจ้าที่แรงครับตรงนี้ ตรงนี้มีแต่ดวงวิญญาณสัมภเวสีแล้วก็ผีเยอะตรงนี้
หนึ่งศูนย์
อืม
ให้เป็นแนวทางนะครับ
อืม
อ่า เดี๋ยว ชี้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 หนึ่งหนึ่งสองสาม ดวงวิญญาณอยู่ตรงนี้บ่อาจารย์โชค
ครับผมมีดวงวิญญาณคนแก่
มีดวงวิญญาณคนแก่ตรงนี้
แล้วก็ ผีแถวนี้เยอะ
โอ้ โอเค
อู้ อู้เดือดดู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 
อะไรอาจารย์ เดือดเลยเหรอ
เดือดเลยดูสิ ดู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 น้ำแดงเดือดเลยเข้าไป
เดือดเลย
ดูว่าเดือดเลยอะ
ดูใกล้
น้ำแดงเดือดโอ้
ดูว่า
ๆดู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 
เดือดเอง
เดือดจริง
เดือดแรงจะ
เดือด
ขออนุญาตด้วย
น้ำแดงเดือดอ่ะ จริงอ่ะ
เพราะว่าตรงนี้มีคนแก่อยู่จริงๆมีดวงวิญญาณอยู่จริงๆจอมปลวกนี้ไม่ได้โกหก
โอ้
เพราะว่าจอมปลวกนี้มีดวงวิญญาณอยู่จริงๆ
เนี่ยน้ำมันเดือดเดือด
น้ำแดงเดือดเลยอ่ะ
เดือดนานแล้วนะเดือดจน
เดือดเองนะไม่ได้ทำอะไรเดือดเอง
น้ำแดงเดือดอ่ะ
เดือดมาก
อืม
สังเกตดีๆดูน้ำแดง
มีคนเป่ามีคนดูดเนาะ
มีคนดูดเพราะว่าจอมปลวกนี้มีดวงวิญญาณอยู่จริงๆมีคนคนแก่
อืม
ดวงวิญญาณคนคนแก่
น้ำแดงเดือดอ่ะ
แนบเดือดเลย
เดือดเฉยเลย
สังเกตเอาไม่ได้ไปทำอะไรนะเดือดเอง
ครับ
อืม
มีสังเกตดูดูดูนี่
อืม
อืม
สังเกตดูดี
จริงๆเลย
เขายังอยู่
หนึ่งหนึ่งศูนย์กับหกหกเนาะค่ะหนึ่งหนึ่งศูนย์กับหกหก
ช่อง หนึ่งหนึ่งศูนย์กับหกหกเลขจอมปลวกหิน
ดูว่าเดือดไม่หยุดเลยอ่ะ
เอฟซีนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเพื่อนบ้านรัฐบาลไทยได้เนาะ
นี่นะคะจอมปลวกหินนะคะจอม
มาเด้อดวงวิญญาณสัม
ไล
ปลวกหิน
ภเวสีดวง
ค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์
จอมปลวกกลายเป็นหิน
วิญญาณเล่ร่อนดวง
บางครั้ง
นะคะเนาะ
วิญญาณที่ยังไม่ไปเกิดให้มากินของเส้นไหว้เด้อกินอิ่มแล้วให้บอกเลขเด้อ
แอดขอ ก่อน จะ จบ คลิปก่อนจะลงไลฟ์เดี๋ยวให้ดูตัวเลข
กินอิ่มแล้วให้ออกเลขที่บอกเด้อดวงวิญญาณสัมภเวสีดวงวิญญาณเล่ร่อน
จะให้เอฟ ซี แคปเอาเด้อ
กินอิ่มแล้วให้ออกเลขที่บอกเด้อ กินอิ่มแล้วขอให้ไปอยู่ภพภูมิที่เดิมเด้อ
นี่นะ หนึ่งหนึ่งศูนย์หกหกแคปหน้าจอแล้วกดไลค์กดแชร์
โอ้ เดือดไม่หยุดเลย
แอด
เดือดไม่หยุดเลย
ขอลงไลฟ์
โอ้ดูอ่ะ
ดูสิน่ะ
แค่นี้เนาะ
เขากำลังกินอยู่
เขาหิวแรงเนาะ
เขากำลังได้กินโน้
การไลฟ์สดตรงนี้
ดูไปถ่ายดูนั่นนะ
สวัสดีครับ
มันจะลื่นมัน
นี่ใครตรงตรงนี้นี่มันเดือดเอง
เดือดเองเดือด
ไม่ได้จับนะเดือดเอง
อืม
สังเกตดีๆ
มัน
ดูว่ามันสังเกตเอาอะ
อืม เดือดเองเลย
เพราะว่าตรงนี้วิญญาณเยอะผีเยอะที่ว่าผมบอกต่ออู้ที่ว่ามาก่อนแล้วมาสัมผัสก่อนแล้ว
อืม
ตรงนี้ผีเยอะจริง
แดงยังเดือดอยู่เลย
มีทั้งในจอมปลวกนี่ผีสางนางไม้เยอะนี่ จอมปลวกนี่มีคนแก่อยู่ เพราะว่ารูปรูปนี่เหมือนคนแก่หรือเหมือนฤาษี
รูปจอมปลวกเหมือนกันฤาษี
ใช่เหมือนฤาษีรูปจอมปลวกนี้
ลูกจอมปลวกเหมือนฤาษี
ฤาษีมันเหมือน
จอมปลวก
เดี๋ยว
ฤาษี
จอมปลวกกลายเป็นหินนะคะจอมปลวกกลายเป็นหิน
จอมปลวกจอมปลวกปกติจะเป็นดินนะจอมปลวกเป็นหินแต่ว่า
ดูว่าเดือดไม่อยู่เลยดู
อืมเดือดพึ่มๆเลยเนาะ
อืมเดือดแรงมากเลย
ก็เขาก็เขามากิน
เอามากิน
ใช่เขามากิน
เดือดไม่หยุดเลย
จอมปลวกกลายเป็น
เดี๋ยวเอาวางอาจารย์โชคถือสิ
น้ำแดงเดือด
ถือหน่อย
จอมปลวกกลายเป็นหิน
อาจารย์ขอแล้วได้เลขเด็ดแล้ว
ใช่
จอมปลวกกลายเป็นหิน
ใช่
หนึ่งหนึ่งศูนย์หกหก
หนึ่งหนึ่ง
อ่ะ
ศูนย์หกหกเด้อค่ะเลขวันที่หนึ่ง
เอฟซีแวะเข้ามา ว่าจบก่อน
เออสิบหกกุมภานะคะสิบหก
นะคะ ขอเลข
มาทางนี้
กุมภาหกแปดนะคะ
เออ
เป็นแนวทางเด้อค่ะ เป็นแนวทาง
ติดตามให้ เอฟ ซี หนึ่งหนึ่งศูนย์หกหกนะคะ
อาจารย์โชค สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยแปดจอมปลวก
จอมปลวกกลายเป็นหินนะคะของเลขอาจารย์โชคนะคะเนาะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ หกหก แนวทางเสียงโชคเสียงทายให้โชคให้หมานทางนี้รวยกันเนาะ
เป็นแนวทางนะครับ ชอบก็ซื้อ
ครับ
สำหรับการ
ไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อ
ไลฟ์สดครั้งนี้
เดินเดิน
ขอลงคลิปเพียงเท่านี้
อันอันนี้ไม่ไม่นี่บอก
มาไหม
ไม่ดับอ่ะ
ปล่อยได้เลย
ปล่อยอย่างนี้เลยไม่เป็นไร
สวัสดีครับ
เป็นไรหรอกทูก
เดี๋ยวมันก็หมดเองทูบ
คลิปนี้ก็ขอจบสนิทนะคะเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มันอยู่ในน้ำอยู่ในสวน วางนั่นแหละ